สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเสนอเมนู อุไก่ครับออ่างสระอุ อุไก่ครับ อุไก่บ้านครับ เครื่องก็มีหอมกระเทียมตะไคร้ข่าใบมะกรูดครับ แล้วก็พริก เดี๋ยวมาเอามา เดี๋ยวผมตอนสับไก่ผมบริท้ายเบิ้งครับนะครับตอนหั่นเครื่องบริท้ายเบิ้ง มาท้ายเบิ้งตอนที่ว่าหั่นเสร็จครับ เดี๋ยวเราติดตามครับพี่น้อง มาพี่น้องไก่เราสับเสร็จแล้วครับนี่ครับ ไก่บ้านตัวหนึ่งครับ สับเสร็จแล้ว เครื่องก็เขาก็หั่นเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ข่าตะไคร้ หอมกระเทียม ใบมะกรูด พริกครับพริกครับใส่กะปิพร้อมครับ อุไก่ครับ อุออ่างสระอุอุไก่ อุไก่อุไก่บ้านครับ นะครับ มาตำเครื่องกันครับ ตำเครื่องครับ พริกใส่ครับ เครื่องเน้นๆครับ พริกข่าตะไคร้ อุไก่เครื่องเน้นๆนะครับ ตำเครื่องครับ อืมเราต้องให้ละเอียดหลายครับ มาใส่หอม ใส่หอมใส่กระเทียมครับ หอมกระเทียมนี้บ่ให้ผมมีบ่ให้แลกอะไรครับ ใส่กะปิครับ กะปิ ครับ กะปิ เรียบร้อยครับ
เอาเป็ดชุดจะยัง อาบน้ำไม่อยาก
อาบน้ำแล้ว ครับ เครื่องหัดตัดเรียบร้อยแล้วครับ หอมกระเทียมไม่ต้องให้แลกอะไรครับ ครับเดี๋ยวเราไป ทำการปลูกกันเลยครับ น้ำเดือดนะครับ เอาเครื่องแกงลงไปเลยครับ เครื่องอุ ครับ เครื่องเน้นๆครับ หอม อืมหอม น้ำล้างคลุกจักหน่อย กุดซี่ลงไปเลยครับ หอม เดือดเอาไก่ลงเลยครับ ไก่ลงไปเลย ปิดฝาครับ ตุ๋นไก่ไว้ เดือดปุ๊ดๆเลยครับ มาชิมน้ำมันก่อนครับเราค่อยปรุงครับว่ามันเค็มบ่พอใส่กะปิไป ชิมน้ำครับ อืมแม่ เกือบแซ่บแล้วครับ อุไก่ต้องใส่น้ำตาลพร้อมครับ อุไก่ ชิมเครื่องเลยครับ ผงปรุงรส ก็ กินกะปิ แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายครับเนี่ย ซอสปรุงรส มา มาตุ๋นต่อให้ครับให้ไก่มันเปื่อยครับ ชิมเบิ่งไหมครับ น้ำปลาสักหน่อย ตุ๋นตุ๋นอีกแป๊บนึงครับ ชิมครับชิมไหม อืมกลมๆนะครับแซ่บแล้ว ครับ เรากินกันครับพี่น้อง กินกระแตกแล้วครับไม่พอดีแล้ว ครับ แซ่บแล้วครับ กินกันครับ อุไก่บ้าน สูตรคนหลังเขาครับ ปิดแก๊สครับ ครับ เรากินกันครับเนาะ แซ่บกัน มาครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ มาแซ่บๆกันครับ ครับ อุไก่บ้านครับสูตรคนหลังเขาครับมาครับกินกับข้าวเหนียวครับแซ่บๆครับมาครับกินกันครับ